ครับ ผมเด็กชายบริเวณห้อง5เลขที่3ครับ ผมจะ มาเล่นอังกะลุงนะครับ ขีดขีดขีดมีขีดซอนขีดมีขีดซอนขีดมีขีดมีขีดมีขีดขีดขีดเรขีดมีขีดเรขีดมีขีดเรขีดเรขีดเรขีดขีดขีดโดขีดเรขีดโดขีดเรขีดโดขีดโดขีดโดขีดขีดขีด ลาขีดโดขีดลาขีดโดขีดลาขีดลาขีดลา โอเคครับ ไปท่อนสองกันเลยไปผมจะเล่นท่อนสองนะครับ ขีดขีดขีดมีซอนลาขีดมีซอนลาขีดมีขีดมีขีดมีขีดขีดขีดเลมีซอนขีดเลมีซอนขีดเลขีดเลขีดเลขีดขีดขีดโดขีดเล มีขีดโดเลมีขีดโด ขีดโดขีดโดขีดขีดขีด ลาโดเลขีดลาโดเลขีดลาขีดลาขีดลาไปท่อนสามกันเลยนะคะ ไปเลยไป ขีดขีดขีดมีซอนลาโดมีซอนลาโดมีขีดมีขีดมีขีดขีดขีดเรมีซอนลาเรมีซอนลาเลขีดเลขีดเลขีดขีดขีดโดเรมีซอนโดเรมีซอนโดขีดโดขีดโดขีดขีดขีดโดเรมีลา โด เรมีลาขีดลาขีดลา ต่อไปท่อนสี่เลยนะคะไป ขีดขีด ซอนมี เลซอน โด ขอใหม่นะคะ ขีดขีดซอนมีเลโดเลมีเลโดเลมีเลมีขีด มีขีดขีดมีเลโด ลา โดเลโด ลาโดเลโด ลาเลขีดเลขีดขีดเลโด ลาซอน ลาโด ลาซอน ลาโดลาโด ขีดโด ขีดขีดโด ลา ซอน มีซอน ลาซอนมีซอน ลาซอน ลาขีดลาขอบคุณครับ บ๊ายบาย